การเมืองอัปเดตเร็วจนเกือบลืมแมตช์นี้นะครับผม ทีมชาติไทยนะครับ เอาชนะทีมชาติฟิจิไป สามศูนย์ ยิงไม่ถึงที่บรรดาสื่อเนาะเขารวมกันกดดันอิชินะครับโดยการทายผลสูงครับ แต่ละคนทายสูงหมดเลย สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ โอ้โห มากกว่า สามศูนย์ ถ้าไม่นับลูกที่อ่า เท่ เจริญศักดิ์ ลูกของปรเมศ อ่ะมีสุภชัยด้วย ก็ยิงถึง นะโดยเฉพาะเท่เจริญศักดิ์นี่โอ้โห เบน เบนเดวิดแทงให้จนท้อ แทงบอลหลุดหลุดหลุด วันนี้เบนจามินเดวิสนะครับจากสโมสรอุทัยธานี เอฟ ซี ใส่เบอร์สิบ แล้วคะแนนที่พี่กูจะให้ก็คือสิบ เหมือนเสื้อที่เขาใส่จอมทัพ ไม่รู้ว่าฟิจิมัน มันอ่อนไปไหมเออนักบอลไทยเล่นดีหมดเลย ดูแบบ กระตือรือร้นมีไฟวิ่งใส่ มีความฟิต รูปเกมดีครองบอลได้บอลทะลุทะลวงเข้าแดนสามเข้าแดนของฟิจิอ่ะ หน้าประตูของฟิจิอ่ะไปบ่อยเลย แต่จบไม่ได้เกมรับอ่าจากแบ็กซ้ายอภิสิทธิ์ตัวใหม่อย่างณัฐพงษ์ เล่นทีมชาติเป็นแมตช์แรกยืนกับสุพรรณทองสงขวา สันติภาพ ประตูสลานนท์ก็ ยังเช็คอะไรไม่ได้ครับเพราะว่า ฟิจิมีแค่โทมัสคุก ไอ้เหี้ยโทมัสคุกแม่งเหมือนเล่นทุกตำแหน่งเล่นกองหลังเล่นกองกลางเล่นกองหน้าเหมือนทีมชาติไทยสู้กับโทมัสคุก ที่เหลือเป็นส่วนประกอบกองกลางชิติพันธ์พีระดลวันนี้พีระดลดีหล่อเลย ยืนคู่ชิติพันธ์ชิติพันธ์แม่ตัวใหญ่ดุดันขับเคลื่อน ปีกขวาธีรศักดิ์ปีกซ้ายเอกนิษฐ์ แล้วก็หน้าเป้าปรเมศ มีเบนจามินเดวิดเป็นหน้าต่ำใช่ปะ ปรเมศเนี่ยรูปร่างดีความฟิตอะไรดีทุกอย่างดีขาดเกมไง ไปอยู่เจลีกสอง กับจูบิโลอิวาตะเขายังไม่ได้เล่นยังไม่ได้ลงแมตช์แมตช์บ่อยยังไม่ได้แข่งบ่อยซ้อมเยอะแต่ไม่ได้แข่งมันก็ นักฟุตบอลที่ขาดเกมแข่งขันมันจะเป็นอย่างนี้แหละจังหวะมันยังไม่ได้ทั้งจังหวะร่วมเล่นแล้วก็จังหวะจบสกอร์ยิงได้หนึ่งลูกแต่มันควรจะได้มากกว่านี้ไง อ่า อย่างที่บอกครับไม่รู้ว่าฟิจิมันอ่อนหรือ การที่ไทยลีก ปรับให้นักบอล ต่างชาติลงได้เจ็ดแล้วก็ที่เหลือเป็นคนไทยใช่ปะลีกมันก็คัดกรองนักฟุตบอลไทยที่ทางสโมสรคัดให้ลงไปแข่งอ่ะอยู่ในสิบเอ็ดตัวเนี่ย พวกนี้ก็เป็นตัวจริงหมดก็ดูดีนะจับบงจับบอลพาสบอลเคลื่อนตัว เลี้ยงบอลส่งบอลแทงบอลทุกอย่าง ดูดีแต่ก็อย่างที่บอกว่า ฟิจิมันอ่อนหรือเปล่า คิดว่าไงครับ สวัสดีครับ